เดินประมาณ3-4 รอบยังไม่จบเลย
พาชม Isuzu D-Max Minor Change ปี 2023 มีอะไรใหม่บ้างนะครับ ก็ด้านหน้าเนี่ยใหม่ทั้งหมดเลยนะ ฝากระโปรงหน้าใหม่ ดีไซน์ใหม่ ส่วนชุดไฟหน้าดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ มาในสไตล์ที่ดูดุดันมากขึ้นกว่าเดิมนะ ถามผมผมชอบนะ ผมว่ามันหน้ามันดูสวยขึ้น โดยเฉพาะตัวนี้คือตัว V-Cross นะครับ ลักษณะการดีไซน์และการใส่ชุดแต่งต่างๆ พวกนี้นี่เขาก็เปลี่ยนใหม่หมดเช่นเดียวกันนะครับ นี่ดู สวยขึ้น โหดขึ้น คิดเห็นเหมือนผมป่ะ ผมว่ามันดูโหดขึ้นนะ ส่วน ล้อแม็ก นี่ก็ลายใหม่เหมือนกันนะ ได้ยางของ Bridgestone Dueler นะครับ ส่วน หัวใจเนี่ยยังเป็นหัวใจเดิมนะครับ ทั้งเครื่อง 3,000 และเครื่อง 1.9 ลิตร พละกำลังยังเท่าเดิมคือ 150 แรงม้าและ 190 แรงม้านะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะ ส่วนดีไซน์ด้านข้างนี่ยังเหมือนเดิม แต่ด้านท้ายเนี่ยจะต่างนะครับ ดู ไฟ เขาเปลี่ยนมาใหม่นะ นี่ ลักษณะเป็นนี้ 3 ชั้น แล้วก็ลายของฝากระโปรงหลังก็เปลี่ยนด้วยนะครับ นี่และนี่หรือเกือบลืมสีใหม่ล่าสุดเลยของ Isuzu นะครับมากับสีส้มแดงนะครับนี่ นอกจากนั้นภายในห้องโดยสารก็ใหม่นะครับ ใหม่ตรงไหนใหม่ตรงพวกดีไซน์พวกนี้ครับเขาเรียกว่ามิอุระดีไซน์มันจะเป็นสไตล์คล้ายๆหกเหลี่ยมนะครับ ตัวคุณภาพวัสดุยังเหมือนเดิมนะ ไม่ได้แตกต่างนะครับ นี่ส่วนอุปกรณ์วัสดุต่างๆเนี่ยก็เหมือนเดิมจะมีแค่อัปเกรดในส่วนของตัว ระบบความบันเทิงตรงนี้นะครับ ก็จากเดิมเนี่ย ไร้สายได้แค่ตัว Apple CarPlay แต่คราวนี้ไร้สายได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ก็คือ อัปเกรดขึ้นมาอีก1 step เลย ส่วนตัวระบบ ADAS นี่อัปเกรดชุดใหญ่เลยนะครับ คือกล้องของ ระบบ ADAS ที่ส่อง ทางด้านหน้าเนี่ยก่อนหน้านี้เจอฝน มักจะไม่ทำงาน แต่คราวนี้อัปเกรดมาใหม่ทำงานแล้วนะครับสำหรับตัวกล้องตรงนี้ไม่กลัวฝนและเพิ่มตัวระบบช่วยเบรกเวลาที่ถอยหลังนะครับถอยหลังแล้วเจอวัตถุปุ๊บเนี่ยจากเดิมมีแค่ร้องเตือนอย่างเดียว คราวนี้ถอยหลังแล้วเบรกได้ด้วยนะครับเขาเบรกฉุกเฉินให้เลยเดิมเนี่ยมีแค่เบรกฉุกเฉินทางด้านหน้าคราวนี้มีเบรกฉุกเฉินทางด้านหลังด้วยนะครับคุณภาพของวัสดุเองก็เหมือนเดิมนะพวงมาลัยก็ยังงานละเอียดอยู่นะแต่ตรงพลาสติกตรงนี้ผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับตัวเบาะเองมาใหม่ครับดีไซน์เป็นแบบ two-tone นะวัสดุดีนะนี่งานดีเลยนี่ได้นี่ด้วย อ๋อและพิเศษเฉพาะตัวรุ่น V-Cross นะครับก็คือเพิ่มโหมดในการขับขี่ด้วยนะมีโหมด เรียกว่าอะไรโหมดไต่หินมั้งนี่นะเขาเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งโหมดนะครับเดี๋ยว ส่วนมิติตัวถังทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับมีแค่ ลักษณะของการตกแต่งทั้งภายนอกและภายใน ที่เปลี่ยนแปลงไปโช้คอัพแหนบ เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการปรับปรุงแต่อย่างใดนะทุกอย่างก็ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยนแปลงในเจ้า Isuzu D-Max คันนี้ราคาค่าตัว 1,264,000 บาทถ้าเปรียบเทียบกับในบรรดากระบะที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel ด้วยกันตัวนี้ถือว่าราคาย่อมเยาวกว่าคนอื่นๆนะครับ ก็มาดูคันจริงกันได้นะสำหรับเจ้าตัว Isuzu D-Max V-Cross